กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ FF คนหล่อครับผม เออวันนี้ผมจะมานะครับ สอนเล่นเกม GTAV นะครับ บนมือถือนั่นเองครับอย่างแรกกดเอ่อเข้าไปในเอ่อ Play Store นะครับผมแล้วพิมพ์คำว่า ที่ผมจำชื่อแอปไม่ได้นะครับ แต่ให้พิมพ์คำว่าที่เล่นเกม เล่น GTA เล่นเกมบนมือถือก็ได้นะ เออมันจะเห็นตัวนี้นะครับผมก็อันนี้ผมจำชื่อแอปไม่ได้เนาะก็สามารถเอาเอาไปค้นหากันได้นะครับ เเอาไปค้นหาเอานะครับผม จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ ก็คือมันไม่ได้เสียเงินนะครับ แต่ตัวนี้ได้เสียเงินนะครับผม ก็คือแอปตัวนี้มันต้องรอคิวนะครับ เช่น คนเล่นเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้สมัครหรือเปล่า อันนี้เพิ่งเพิ่งทุย เพิ่งดาวน์โหลดนะครับผม อันนี้คือผม ดาวน์โหลดนะครับผมเอาเชื่อมต่อทาง Facebook เพิ่งดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แล้วก็ มาสอนนะครับผมมันจะมีเชื่อมต่อด้วย Google ลงชื่อเข้าใช้นะครับผม เออดำเนินการต่อไปเลยอันนี้ อันนี้คืออะไรวะ เออยอมรับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้านะครับผมของมันนะครับ แต่เราต้องลงเข้าใจแล้ว
แนวรากออกมา
เข้าใจแล้ว
ปุ๋ยทับนี่อยู่
นี่ครับ อันนี้คือมันจะไม่ได้เสียเงินนะครับ ก็ผมก็เลยแนะนำแอปนั้นนะครับ แอปตัวนี้เนี่ยมันเสียเงินนะ เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวรอมันสักครู่นะครับ อันนี้จะเป็น เริ่มต้นนะครับผม อันนี้คือการเริ่มต้น แล้วก็ทุกสัปดาห์ งานนะครับ อันนี้คือผมเนี่ยจะว่าอะไร อันนี้คือการเริ่มต้นนะครับสำหรับคน เล่นใบ นะ กดออกไป กดกลับ เอ๊ะทำไมกดกลับไม่ได้วะ สงสัยมันไม่ให้กดกลับมั้งเนี่ย ก็ถ้าแสงไฟมันอาจจะเยอะไปนะ เปิดหมดเปิดเอะ อันนั้นนะแต่ผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับผม มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหน้านะครับ การเติมเกมนะครับ ก็จะมี เก้าเก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าเก้า สี่ร้อยเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าเก้า นะครับผมก็จะได้เป็น เงินมานั่นเองนะครับผมแต่อันนี้แอปนี้ เขาให้เล่นเกมฟรีอันนี้แล้วแต่จะเติมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับผมสำหรับหน้าเติมเงินนะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวเขาต้องให้เรากดกลับตรงนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นหน้าที่เขาจะให้เราเล่นนั่นเองนะครับผมก็จะมี เข้าร่วมด้วย นี่มีเกม GTAV ด้วยนะ ในตรงนี้คำว่า GTAV เดี๋ยว กดเข้าไปเลย แล้วกดคำว่าเล่นนะครับ กดไลค์ให้เขา กดเล่นอีก กดด้วยตนเอง มันจะมีเล่นกับเพื่อน แล้วก็เล่นกับคน เออหลาย เออก็คือเล่นกับคนอื่นอะแล้วก็เล่นด้วยตนเองนะครับ หรือเล่นคนเดียวอะแล้วก็มันจะเด้งมาโฆษณานะครับผม อันนี้ผมติดตั้งแล้ว มาแล้วครับผม อันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า เอ่อ E สี่สิบหก E S สภาพ กดโอเค เออเดี๋ยว อันนี้นะครับผมจะเป็นคิวนะครับ เช่น เอ่อ คุณเห็นปะจะเป็นคิวนะครับ ก็คือคุณต้องรอให้มันเหลือคิวคุณนะครับ ก็คือเป็นคนอื่นที่เล่นนะครับ กดเข้าไป เป็นคนอื่นที่เล่นนะครับผมก็มันนะครับ จะให้เรารอคิวนั่นเองนะครับ เพราะมันเป็นคนอื่นที่เล่นเกม GTAV นะครับ เราก็ต้องรอคิวไปนะครับ ก็เป็นคนอื่นที่เล่นเหมือนกับเราเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการเข้ามาแล้วนะครับผม นี่นะครับเยสว่าทุกคนคือผมเห็นในภาพโคตรสวยเลย อันนี้คือผมไปดูใน YouTube มานะ อันนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแรงมากครับผม ตัดคลิปตอนเข้าเกมเสร็จกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไม่เสร็จ เช่นคนเล่นเป็น สี่ สาม สอง สี่ร้อย สามร้อย ห้าร้อย อะไรประมาณนี้ คุณต้องรอคิวถึงคิวคุณนะครับ อันนี้มีแค่สองคนเองนะครับผม อันนี้คือผมเล่นตอนเช้านะ ตอนเวลาเท่าไหร่วะ เออเวลาหกโมงสามสิบสี่ก็คือมันเนี่ยต้องรอคิวนะครับผมถึงจะเข้าเล่นได้นะครับผมก็เข้าเล่นได้จริงนะครับสำหรับเกม จี ที เอ นะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง FF คนหล่อด้วยนะครับ อันนี้ผมเอาโทรศัพท์ไข่ไก่มาเล่นนะ ไม่ใช่โทรศัพท์ไข่ไก่ เอ บี อันนี้มันจะแบบมีปุ่มกดนะครับผมปุ่มกดอะไรต่างๆนะครับมากมายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายก่อนแป๊บนึงขี้เกียจถือกล้องเลยเดี๋ยวก็คือภาพสวยมากนะอันนี้เล่นได้จริงนะ อันนี้ผมเห็นเขาเออรีวิวไปอะครับใน YouTube เดี๋ยวผมไปเขาถามว่าเอออะไรเล่นได้ที่อันนี้มีเบลนะครับ อันนี้คือเล่นฟรีอันนี้ผมไม่เสียเงินนะทุกคน น่าเติมเกมให้คุณกดกลับนะ เออเยสใช่คุณจะ อันนี้คือ อันนี้ผมอยากเล่นแกก็เลยมาสอนด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเนาะก็อันนี้เป็นที่เขียลำอันนี้เดี๋ยวรอมันเข้าเกมก่อนนะครับ มันอาจจะนานนิดนึงนะไอ้เหี้ยเวลาถ่ายคลิปหกร้อยกูถ่ายคลิปได้ปะเนี่ย ก็คือกลัวลงคลิปไม่ได้ไงแล้วจะมีคีย์บอร์ดครับผม แล้วก็การตั้งค่านะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือคุณต้องใช้อินเทอร์เน็ตให้แรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิป ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันไปหน้าอื่นก่อนนะครับ ถ้าอยู่แต่หน้านี้เออทุกคนเบียร์นะครับผมอันนี้เลยครับมันเน้นเน็ตนะครับ ก็คือเน็ตคุณต้องแรงนะครับ ถึงจะเข้าเร็วนะครับ ก็คือมันแบบโลนานมากครับผม ก็ ไปเล่นกันเอานะครับผมก็เล่นได้นะครับ แต่แบบหน้านี้มันโคตรนาน